ต้นเกมเปิดมาผมได้เล่น sup นะครับคือการเล่น sup เนี่ยมันคือการเล่นที่แบบคอยช่วยทีมนะครับเป็น support และผมจะมาเดินเกมแบบเต่าเอ็กเลยนะเกมเนี่ยเอารอดูต้นเกมมาปกติครับพาเพื่อนเล่นนะครับเดินเข้าพุ่มแค่นั้นแหละผมจะมาสอนอ่านเกมแบบนักแข่งนะครับว่านักแข่งเขาอ่านเกมยังไงนะนี่นะครับนักแข่งแบบเต่าเอ็กเลยนะระดับเต่าเอ็กเล่น roam เลยนะเห็นไหมก็คือเต่าเอ็กเริ่มเกมยังไงก็มาช่วย mage นี่แล้วดูโอมาเข้าสื่อหนึ่งหน้าวิ่งเข้ามาปุ๊บนี่แล้วผมเอ็กคิวเป็นไงคือเขาเรียกว่าช่วยเพื่อนปิด damage นะครับนี่ครับผมสอนวิธีเล่นเกมเต่าเอ็กนะครับต้นเกมเราก็ช่วยเพื่อนเนี่ยเก็บ first blood มาได้นะครับ และจังหวะนี้ลงมาเติมล่างไหมไม่ลงครับเดินเก็บเขาเรียกว่าเก็บลายเดินนะครับ แบบ rank ใหญ่อะความลับ rank กอนะครับ เป็นไงนี่แล้วจังหวะนี้ครับลงมาเติมล่างครับเข้าไปไม่เข้าครับหลอกไงหลอกไงถึงเขาจะไม่เห็นเราแต่เราใช้จิตวิทยาสาย dark ครับหลอก นี่จังหวะนี้เห็นเพื่อนวิ่งเข้าไปปุ๊บแล้วเราก็เดินเข้าไปโซนครับนี่งัดทั้งงัดไปได้สองตัวแล้วเอ็กคิวโดนฮายาไม่ตายแต่เอเลนดอ skill สอง เขาเรียกว่าคาดการดักอนาคตไว้แล้วไงนะครับ เขาเรียกว่าคาดการดักอนาคตแค่นั้นแหละ นี่แล้วโดดโดดเข้าไปทำไมวะ ไม่คือโดดขู่ศัตรูครับมันคือการข่มขวัญศัตรูครับผมนะครับ คือเขาเรียกว่านักแข่งเขาแบบใช้แบบอะไรออร่าในการกดดันเพื่อที่จะให้เพื่อนเอามังกรเออ นักแข่งเนี่ยถ้าไม่ใช่นักแข่งเนี่ยไม่รู้กันหรอกนี่ผมเดินมาปั๊บทาร่าโดดเข้ามาผมก็โป๊ะไปเนี่ยอูมาอ๋อ ไม่อันนี้คือเขาเรียกว่าล่อลำกับ stun พื้นของไฮยาเตะเพื่อให้เพื่อนกลับ มาปิดแล้วได้เล่นง่ายขึ้นอะรอดูไม่เชื่อรอดู นี่เป็นไงเพื่อนผมกลับมาเล่นนี่ไงเอรันดอร์เก็บเป็นเรียบร้อย ultimate ไปหนึ่ง kill แล้ววาเข้าไปเก็บทาร่าเป็น double kill เป็นไงผมอ่านเกมให้หมดแล้วนะครับ นี่จังหวะการบ้านนี่ผมโดดเข้าไปการป้อมครับไม่การบ้านพูดผิดนิดหน่อยแล้วยกสามเป็นไง เป็นไงเฮ้ยฮะทำไมผมซวยอ๋อคือการเขาเรียกแบบเอาชีวิตแลกเพื่อบ้านนี่แล้วเพื่อนผมแก๊งแก๊งเลยพวกกูไปเป็นแก๊งเลยทุกที่ทุกไปกูเป็นแก๊งเลยขับมาชนทาร่าครับปึ๊บปึ๊บปักปักทาร่าโอ้โหขนาดกด ulti ยังรีเลือดไม่ทันนะครับผมบอกแล้วถ้าไม่ใช่แรงไอเนี่ยแรงกอเล่นกันไม่ได้หรอก นี่เข้าไปเรียบร้อยครับเข้าไปคัดให้เพื่อนคือแบบโตโร่ผมมี buff ไงเพราะผมเป็นอดีตนักแข่งเกมมาก่อนนะครับ ระดับแชมป์นะอ้อดีกรีแชมป์นะครับ เออคิดเอาดีกรีแชมป์มันก็เลยจะได้ buff พิเศษมานะครับเป็น buff แบบ เขาเรียกว่าไงวะ buff เอ่อ buff แบบ buff เลือดอะ buff ความอึดอะครับเลือดอาจจะไม่สูงไงแต่ว่าเลือดมันจะมากกว่าปกติ จากพวกที่แบบกดแรงทั่วไปอะ เพราะว่าผมมันแบบว่าเกินเลเวลครับ นี่นะผมสามารถโดดเข้าไปค้ำนี้เลยไม่กลัวนะแล้วก็ออกมาได้ไปชิวๆไป ถ้าเป็นลงคนอื่นนี่หายไปสายน้ำนะ แต่ว่าผมเป็นอดีตนักแข่งมันก็เลยได้ buff อึดมาหน่อยนะครับ คือทุกคนแบบเอาไอ้นี่ขับรถนะครับนี่ขึ้นตามไปแล้วครับแล้วก็ขี่มันไปหนึ่งทีครับแล้วก็ขี่โค้งเข้าไปชนปั๊บชาร่าโดดเข้ามาทำไมก็ไม่รู้แล้วผมโดดเข้าไปขัดเป็นไงคือมันไม่กล้าเข้าเพราะว่ามันเริ่มตัวรู้ตัวแล้วว่าเจออดีตนักแข่งเพราะว่าโดน buff นะครับ โดน buff ที่ทำให้อึดขึ้นไม่งั้นผมตายหายตั้งนานแล้วเห็นปะผมเข้าไปโดดแบบไม่ต้องกลัวเลย เพราะว่าคือถ้าโดนฮายาละฮายาไม่กล้าเล่นไงเพราะว่ามันรู้แล้วว่าผมเป็นอดีตนักแข่งไงมันมูหลาดพูดเข้ามามั่วๆก็โดนเพื่อนผมจับนะเป็นไง มาโชคดีไปมันลอยไปได้นะครับกลืนน้ำลายไปหนึ่งทีครับจากเมื่อกี้ไม่มีอะไรมาก แต่กลืนน้ำลายนี่ไม่ใช่ขี้โม้นะคือแบบคือเรื่องจริงเท่านั้นที่ผมพูดมาเรียบร้อยตายบีบนี่โดดใส่ไอเซนกาแบบไม่กลัวแบบโดดใส่แบบ no ego แล้วเขาพุ่งอันติอบิเข้ามานะครับดูอะถ้าเป็นธรรมดาโดนมูหลาดสับตายแล้ว ไอตัวผมมันอึดไงไม่ได้ปรับไอเขาเรียกว่า buff นักแข่งนะครับ buff นักแข่ง คือคนธรรมดาตายแล้วนะคือไม่มีใครยืนสู้ผมได้แล้วนักแข่งหนึ่งหนึ่งอะ จริงๆ ไม่เชื่อลองเอากิลเดอร์มาหนึ่งหนึ่งกับผมอะแต่ต้องตังค์ไหนด้วยวะช่วงนี้ไม่มีตังค์อะ ไม่มีหนึ่งหนึ่งหรอกหนึ่งหนึ่งฟงหนึ่งหนึ่งฟรีอะไรไม่มีหรอกเสียเวลาเลย นะครับ คือหนึ่งหนึ่งกับผมใช่ไหมยี่สิบบาท แต่ชนะไม่ได้อะไร นะครับแค่นั้นแหละไม่ไม่ได้เหี้ยอะไร นะนี่เขาวิ่งมาปุ๊บงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดนี่เป็นไงเฮ้ยเฮ้ย เป็นคือเขาไม่กล้าใส่ขนาดเขามีสองตัวนะเขาไม่กล้าใส่ผมเมื่อกี้เพราะผมเป็นอดีตนักแข่งดูอ่ะดูอ่ะ ดูผมยืนนานขนาดไหนเอา buff นักแข่งมันโกงขนาดไหนคิดเอ้าถ้าเป็นซับธรรมดาตายแล้วเป็นไง ปรับนักแข่งนะครับทำให้อึดขึ้นนะเอาจริงๆไม่เชื่อ นะครับผม นี่แล้วเพื่อนผมขี่ไปแล้วครับรถตำรวจครับขี่ไปจับโอมาครับตัวมีตั้งเยอะมันจับโอมาเพื่ออะไรไม่รู้แล้วผมโดดเข้าไปคัดให้เพื่อนเป็นไง ดูเอ้าดู เป็นไงยืนโคตรนานครับ แต่ไม่ต้องห่วงตายแน่ครับโดดเข้าอย่างโง่ๆเงี้ยเฮ้ยไม่ตายเป็นไงผมบอกแล้ว buff นักแข่งมันอึดจริง ผมบอกแล้วครับได้ buff นักแข่งมาโคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตรายนะครับนี่แล้วก็รีเลือดวาร์ปกลับบ้านไปรีเลือดตาม step นะครับมันคือได้ปกติครับการเดินเกมแบบ บีบอสนะครับนี่ออกมาเพื่อตัดไฮเตะนะครับความเร็วโจมตีนะครับ ไม่รู้ว่าช่วยไหมแหละแต่ว่าออกมาก่อนครับมันกันไอ carry ที่ตัวมันกันแหละความเร็วโจมตีเนาะ เป็นไงนี่ขอเกมบอกเพื่อนแล้วนะเฮ้ยกูมาแล้วนะเล่นได้นะครับคือเป็นการคอเกมแบบนักแข่งนะครับเผื่อใครๆน้องๆหนูๆคนไหนไม่รู้นะครับ เคล็ดลับการเล่นแรงกอนะครับกอไก่นะครับไม่ใช่กอเลียดและขี่รถตำรวจจับไปแล้วชนฮายาเตะไม่ตายเลยเหมือนจะตายเองไหมไม่ตายเองแสดงว่าไอ้นี่ก็นักแข่งเก่าเหมือนกันมันคือมันนักแข่งเก่าเหมือนกันถึงออกมาได้ไม่งั้นคือคนธรรมดาตายแล้วไม่มีใครยืนได้หรอกเมื่อกี้ นี่เดินมาลิงเลือดแต่มันไม่เอามันก็บอกว่าจะกลับบ้านนะครับมันเป็นอะไรไม่รู้ นี่ไงแล้วเขาพุ่งเข้ามาเพื่ออะไรไม่รู้เพื่อให้ผมพุ่งหนีได้ไงฮายาเตะคือแบบ ค่อนข้างแบบไม่กล้าเล่นกับผมเพราะว่าผมแบบ ไอ้สุดระดับโลกมันพุ่งเข้ามาทำไมวะ นี่ครับคือจังหวะมือเหมือนจะพุ่งกับผมนะครับแต่ว่าผมอ่านเกมขาดเนี่ยเหมือนจะพุ่งลอด skill ผมเดี๋ยวผมอ่านเกมขาดนะครับ ดูดูจังหวะนี้ปั๊บปั๊บโอ้โหไม่น่ารอดครับจังหวะนี้ไอ้เพื่อนจับให้แล้วครับพยายามไปคัดฮายาเตะได้ฮายาเตะมาคืนครับดูครับดูดูความน่าเกลียดของบอสมาแข่งครับเป็นไงผมตุยเองเลยทีนี้ แต่กว่าจะตายอ่ะเอาคิดเอายืนได้โคตรนานอ่ะ buff นักแข่งมันดีจริงผมบอกแล้ว ใครที่แบบมีความฝันอยากเป็นนักแข่งก็ลองดูนะครับแบบผมสนับสนุนเลย ระหว่างเราเกิดผมก็แพร่ไปก่อนนะ ใครอยากเป็นนักแข่งนะครับคือแบบถ้าคุณมีความฝันอ่ะอยากให้ลองดูนะครับ ครับใครมีความฝันที่ผมอยากให้ลองเลยนะ คือกล้าคิดกล้าฝันกล้าลงมือทำนะครับ เชื่อผมดิ นี่แหละครับ แล้วมารับชมเกมกันต่อ คือผมเกิดมาแล้วขี่สลามมาครับ ง่ายง่ายมันขี่ได้ อุ้ย มันขี่ได้ถึงนี่เหรอ นึกขี่ขี่ได้ถึงแค่บัฟตรงกลางนะครับ แล้วก็เพื่อนตีไปเป็นไง ได้เหมือนจะเป็นไฟใกล้จบบ้านแล้วด้วยครับ คือเราไม่ต้องไปกลัวนะครับ ว่าเขาจะอึดยังไง ผมยืนขนาดผมยืนขนาดไหนมันยังไม่กล้าเปิดผม เพื่อนผมขี่เข้าไปในชนปั๊บแล้วผมเข้าไปโดดคัดเปิ้งเปิ้งแล้วผมโดดเข้าไป ยกสองหนึ่งนะครับผม แล้วนี่ก็ออกมาได้อย่างสวยงาม ฮายาเตะค่อนข้างจะมาเราเอลสูเรานะครับ แต่เราพยายามไปคัดนะครับ ตีช่วยสุดชีวิตแล้วแต่เอลสูเหมือนจะไม่เคยเป็นนักแข่งนะครับ ไม่ได้ buff อึดก็เลยตุยไปนะครับ คือการที่เล่นอย่างเงี้ยมันแบบ คือถ้าเป็นเคยเป็นอดีตนักแข่งมาก่อนอะ คือเขาเรียกว่าไงแบบเคยแบบนี้มาขอมันก็แข่งมาก่อนมันก็จะได้เปรียบหน่อยนะครับ เพราะว่าได้ buff อึดนะครับ แต่จริงๆมันไม่ได้ buff อึดเด้อกูพูดเล่นเด้อเผื่อมีใครเชื่อจริงเด้อ เดี๋ยวแบบ จี เอ็ม กาลงกาลีนงกาลีน่าฟ้องกูอีกแหละ ให้ข้อมูลข้อมูลเท็จอะ เออ ไม่ไม่ไปเชื่อเด้อ ไม่ไม่ได้ของจริงเด้อ ดูคลิปให้ถึงตรงนี้ด้วยเด้อ คือก่อนคอมเมนต์อะ คนไทยอ่านอ่านหนังสือให้ครบทุกบรรทัดเด้อ อ่านหนังสือให้จบค่อยเมนเด้อ ใจเย็นเด้อ บอกอันนี้อันนี้ถือบอกแล้วเด้อว่ะ ไม่ใช่แบบอันนี้นะ โอเคครับ มารับชมเกมกันต่อดีกว่าครับ นี่โดนเฮ้ย นี่ปักปักแล้วผมโดดอ๋อ เหมือนจะกดอันติไม่ติดแล้วก็ล่วงไปครับ นะครับสามสิบหกวิมาเข้าสู่ช่วงการแพร่มกันต่อครับ อุ้ยหายากเหมือนจะเกิดนะครับ ทูดาเมจหายไปเก้าพันนะครับ ดูมันบ้าจัดเลยครับ แต่เอรันดอร์เราก็โหดเหมือนกันนะครับ ถึงตายไปก็ยังมีเอลสูคอยตีธรรมดาอยู่ครับ โอ้โห คือจังหวะเนี้ย คือผมรู้แล้วไงว่าเพื่อนมันได้หมด ผมก็เลยยอมเข้าไปโดดโยนแค่นั้นแหละ ผมรู้อยู่แล้วว่าเพื่อนเรามันเก่งไง เรามาได้หมดนะครับ คือเต่าเอ็กเขาก็ไม่ได้เล่นสไตล์นี้หรอก แต่ผมเป็นเต่าเอ็กปันๆเฉยๆคือถ้าเล่นแบบเต่าเอ็กนี่คือ เดี๋ยวแบบนักแข่งหลายๆคนรวมหลายๆคนตกงานเลยนะอ๋อ คือเขาซื้อผมไปเล่นแทนเลยอ่ะ จริงๆ คือการเล่นของผมเนี่ยมันแบบเหนือชาตินะ เหนือมนุษย์มนาเหนือเหนือธรรมชาติอะครับ จริงๆ ใครไม่เชื่อ ใครไม่เชื่อก็ ก็ก็แล้วแต่ครับ ผมเพราะว่าผมมันแบบ คือ โอ้โห ระดับนี้ครับ เลยเพื่อนไฟผมยืนตีคลิปอะคิดเอาเต่าเอ็กเขาไม่ทำนะ แต่ผมทำ เพราะว่าเพื่อนเรามันเก่งครับ เพื่อนเรามันแบบ โหดอยู่แล้ว นี่เห็นไหม เก็บมูหลามาได้หนึ่งคิว เอลสูเห็นกูเห็นเลือดน้อยนานแล้ว แล้วไม่ตายนะ แสดงว่าไอ้นี่อาจจะเป็นอดีตนักแข่งก็ได้นะครับ นี่ แล้วตอนนี้เอลสูจะกลับ แต่ผมเดินไปรีเลือดรีเลือดให้ เห็นไหมไม่ได้บัฟรีเลือดเยอะด้วยนะ เห็นปะเห็นปะ เชี่ย ของจริง ของจริงครับ การเล่นเนี่ย ให้ดู กำลังจะขึ้นบ้านครับ ได้ดาก็จะขึ้นบ้านครับ มาทำเวฟกลางกันต่อแล้วให้ออฟเลนไปทำเลนบน คือการวางแผนที่สุดยอดจริงๆครับ โอ้โห อะไรวะนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋ออ๋อไม่ตายนะครับมันอึดมันอึดมันอึดตัวมันอึดไง โซโล่บวกไกอาบวกอะไรก็ไม่ช่างก็ช่างแม่มันเถอะเออ โดดเข้าไปปึ๊บปึ๊บความยกสามเออยก สองหรือหนึ่งช่างมันเถอะครับแล้วมาดูเกมกันดีกว่าครับและอาริเตอร์จับได้ครับอาริเตอร์ไม่รอดเหมือนเดิมครับโดน เอ็ก คิว โอ มาในจังหวะนี้ fight นี่เหมือนจะชนะไหมโอ้เหมือนจะชนะ fight ด้วยนะครับ ออกโอ้โหเอลสูแล้วซูมโดนแล้วเก็บเลยครับเหลือฮายาตัวเดียว ไปดูครับดูความได้ได้ของโตโร่นะครับดู คืออดีตนักแข่งเขาจะไม่กลัวป้อมนะครับป้อมเหลือสองพันมี carry สองตัวก็เดินเข้าไปแท่งดิเรียบร้อยป้อมแตกนะครับ แล้วดูฮายามันจะกันบ้านยังไงนะครับ carry สองตัวบวกกับควายหนึ่งตัวนะครับ ควายตัวเอฟเลือดก็เยอะนะครับ เรียบร้อยแล้วเนาะเข้าไปตีต่อต่อต่อนะครับผม โอ้โหแล้วควายแม่งยืนโอ้โหทำอะไรไม่ได้ครับและการเล่นแบบเต่าเอ็กก็ทำให้เรา Victoria Secret โอ้ไม่ใช่นะครับ victory นะครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับการเล่นแบบเต่าเอ็กนะครับคือแบบ โอ้โห สุดยอดครับลองไปทำกันได้นะครับ โอ้ย เหี้ยภาคมาสิบเอ็ดนาทีคอแทบแห้งคอแทบแห้ง เกือบตายนะครับเรียบร้อยครับได้สองดาวอิ่มๆครับเกมนี้เป็นไงผมบอกแล้วการเล่นเกม เล่นเกมเต่าเอ็กซ์ยอดจริงนะครับ